สวัสดีท่านผู้เจริญทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tech Webter นะครับ เว็บที่รวมเว็บ RUB แล้วก็ทำเงินออนไลน์แบบลงทุนนะครับ วงเล็บลงทุนนะครับ หรือว่าใครจะทำฟรีก็สามารถปรับแต่งได้เช่นเว็บนี้นะครับ เว็บนี้ถ้าใครทำคลิปโปรโมทนะครับ จะเป็นโบนัสนะครับในการขอนะ ส่วนนี้ก็จ่ายมาแล้ว 10 รูเบิลนะ โอ้โห จ่ายมาน้อยจังนะฮะ ก็จ่ายมา 10 รูเบิลเรื่อยๆนะ 3 ครั้งละ ปกติมันจะมีแบบจ่ายนี่ 10 รูเบิล30 10 22อะไรประมาณนะ แต่นี่คือจ่ายน้อยจัดนะครับ จ่ายสูงสุดคือ 65 รูเบิลนะ โอ้โห เยอะจัดทุกคน ทีนี้ผมจะบอกว่าสูตรที่ผมใช้ได้มันใช้ได้ผลนะทุกคน เอ้ย ผมกำลังทดสอบอยู่ แต่มันเปิดมาได้ก็คือแบบว่า โอ้โห โอเคเลยนะกำลังโอเค วันนี้มาถอนกันเลยนะ 10 รูเบิลนะครับ ไม่พูดพร่ำพำเพลงเนาะ มาถอนกันเลยทุกคน เราก็ชิวๆชิวๆวันนี้นะ คือไม่ได้อะไรหรอกก็ชิวๆไปถอน 10 ไปเราก็เก็บโบนัสฟรีครับ จริงๆนี่ฟรีนะคือผมก็เริ่มท้อกับอันนี้เลย เพราะว่ามันแบบ มันทำเงินยากอะ เพราะว่าผมทำบัญชีไงถ้าทำบัญชีแล้วก็ได้กำไรไปละโอเค สำหรับนี้ผมต้องลาไปก่อนเพราะว่าเราก็จบแค่นี้ผมก็จะไปขอโบนัสละ ลาไปก่อนนะสวัสดีจ้า จุ๊มมั่ว